สวัสดีค่ะ อยู่กันในช่องสาวอ้อยบ้านนอกชาแนลพร้อมกับเรื่องราวสาระเกษตรและวิถีบ้านๆตามสไตล์อ้อยอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้อ้อยจะมาแชร์อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ได้ทำอยู่เป็นประจำในสวน นั่นก็คือการบำรุงดินด้วยวิธีง่ายๆค่ะ แต่บอกได้เลยว่าวิธีนี้นะคะ ให้ผลดีแบบยาวนานค่ะ ต้นไม้โตไวไม่เปลืองปุ๋ยเคมีด้วยค่ะ ซึ่งหัวใจหลักง่ายๆในการที่อ้อยนำมาใช้บำรุงดินนะคะ มีอยู่ด้วยกันแค่สามข้อแค่นั้นเอง ส่วนรายละเอียดการบำรุงดินสามข้อที่ว่าจะมีอะไรตามอ้อยมาค่ะ หลักการข้อแรกเราจะไม่เก็บเศษใบไม้ออกจากโคนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กหรือใหญ่อ้อยก็จะใช้วิธีเดียวกันเลย นั่นก็คืออย่างเช่นเวลาเราตัดแต่งกิ่ง หรือแม้แต่เวลาเราตัดหญ้าก็ตาม อ้อยก็จะเอาเศษกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆเนี่ยมากองมาสุมมาคลุมไว้ที่โคนต้นนะคะ เศษหญ้าที่เราตัดในสวนเนี่ยก็โกยเอามาคลุมไว้ได้เช่นกันค่ะ และนอกจากจะไม่เก็บออกแล้วยังหามาคลุมเพิ่มด้วย แล้วแต่ว่าเราจะมีอะไรเลยบางทีอ้อยก็คลุมด้วยฟางข้าว บางทีก็เป็นใบไม้ต่างๆ เศษกิ่งไม้เล็กๆก็ได้ หรือต้นกล้วยใบกล้วยที่เราตัดออกที่มันรกหรือเราตัดแต่งกอกล้วยนะคะ เราก็เอามาคลุม โดยที่จะไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องคลุมโคนในช่วงไหนฤดูไหน เพราะอ้อยจะทำแบบนี้ทุกฤดูค่ะต้นไหนที่ของเก่าเขาเริ่มย่อยสลายแล้วเนี่ยเราก็หามาคลุมเพิ่ม โดยเฉพาะหน้าแล้งแบบนี้นะคะ ยิ่งคลุมโคนไว้แบบหนาๆยิ่งดีเลยจ้า หลักการข้อที่สองนะคะ ก็คือการเติมปุ๋ยคอกเพื่อเพิ่มธาตุอาหารและจุลินทรีย์ค่ะสำหรับในเรื่องปุ๋ยคอกเนี่ยโดยส่วนตัวอ้อยคือจะไม่จำกัดว่าต้องเป็นชนิดไหนนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าอ้อยจะมีอะไรในช่วงนั้นๆเลย แต่หลักๆที่มีตลอดเนี่ยก็คือขี้ไก่แกลบค่ะ เพราะว่าอ้อยเลี้ยงไก่ไข่ด้วย ทำให้มีปุ๋ยขี้ไก่ใช้อยู่ตลอด บางทีก็หมัก บางทีก็เป็นปุ๋ยเอ่อขี้ไก่เก่าๆนะคะ ที่เราใส่กระสอบไว้นานๆ เราก็เอามาใช้ได้เลยไม่ต้องหมักก็ได้ หรือบางทีก็มีขี้วัวหามาได้ก็เอามาใช้โดยวิธีการใส่อ้อยก็ส่วนใหญ่นะคะ จะโรยทับไปบนเศษวัสดุที่คลุมโคนต้นนี่แหละค่ะ รอบๆทรงพุ่มเขาเลย คอยเติมอยู่เรื่อยๆ ใส่ทุกฤดู หรือจะนับง่ายๆก็สักประมาณเดือนละครั้งอะค่ะ พอปุ๋ยคอกเนี่ยเขาย่อยสลาย ก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารลงไปในดิน แล้วยิ่งดินของเราถ้ามีอินทรีย์วัตถุอยู่ด้วยแล้วนะคะ เขาก็จะเหมือนส่งเสริมกันเลย ทีนี้ก็จะเหมือนการช่วยกันเสิร์ฟธาตุอาหารให้ต้นไม้ของเราเนี่ยโตไวใบเขียวสดเจริญงอกงามโตวันโตคืนได้เลยค่ะ หลักการข้อที่สามนะคะก็คือการราดรดน้ำหมักชีวภาพต่างๆเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำเกษตรนะคะ นั่นก็คือน้ำ ถึงแม้ว่าเราจะคลุมโคนต้นไว้แล้วเนี่ย แต่ถึงยังไงเราก็ต้องรดน้ำเขาบ้างอยู่ดีนะคะ เพราะว่าความชื้นเนี่ยสำคัญมากเลยในการที่จะทำให้อินทรีย์วัตถุเนี่ยเขาย่อยสลายลงไปได้ แล้วทีนี้การรดน้ำให้พืชเนี่ยจะยิ่งดีมากขึ้นเลย ถ้าเรามีน้ำหมักชีวภาพต่างๆเนี่ยราดรดผสมลงไปด้วย เพราะว่าเขาจะยิ่งไปช่วยเพิ่มจุลินทรีย์นะคะ จะช่วยย่อยสลายแล้วก็ ยังเป็นการช่วยปรับปรุงบำรุงดินให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ตัวหลักๆที่อ้อยใช้อยู่เนี่ยก็จะสลับหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำหมักปลา ไตรโครเดอร์ม่า พวกนี้นะคะ ที่อ้อยใช้อยู่หลักๆเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คืออ้อยไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรอกค่ะ หมายถึงว่าใครมีน้ำหมักอะไรนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็เอามาใช้ได้ ดีทั้งนั้นแหละค่ะ ช่วยเป็นการกระตุ้นแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ให้มีในสวนของเรานะคะ แน่นอนว่าถ้าเราทำแบบสามข้อที่กล่าวมานี้นะคะ ทำเรื่อยๆสม่ำเสมอ รับรองว่าดินดี และเราจะประหยัดค่าปุ๋ยเคมีลงอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนค่ะ เกษตรสไตล์อ้อยเนี่ยจะเน้นใช้ต้นทุนต่ำนะคะ แล้วส่วนตัวแล้วอ้อยเนี่ยก็จะชอบประยุกต์ใช้สิ่งใกล้ตัวที่เรามีเนี่ยเอามาทำให้เป็นเรื่องง่ายๆ ซึ่งวิธีการบำรุงดินที่อ้อยนำมาแชร์เนี่ยนะคะ ก็คืออ้อยทำแบบนี้จริงๆค่ะ แล้วก็เห็นผลดี ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อหวังว่าท่านผู้ชมนะคะ ที่อาจจะยังเป็นเกษตรมือใหม่หรืออย่างไรก็ตามแต่อาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ เป็นแนวทางเล่าสู่กันฟังก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้สนุกกับการทำเกษตรนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ